โอ้คุณไม่ได้ยินเสียงปลุกเลย คุณไปทำงานสายแน่ๆ เยี่ยม คุณไม่มีเวลาเลือกเสื้อแล้ว ดังนั้นหยิบชุดอะไรเลยก็ได้ โดยปกติแล้วคุณจะเลือกระหว่างเสื้อสเวตเตอร์และกางเกงมากมาย แม้ว่าคุณกำลังจะสายแล้วก็ตาม แต่วันนี้คุณเลือกสิ่งแรกที่คุณเห็นด้วยเหตุผลบางอย่าง และคุณก็ต้องไปขึ้นรถเมล์ด้วย แจ๋ว คุณวิ่งออกไปที่ถนน และไม่ทันได้สังเกตเห็นว่ามีบางอย่าง ที่ดูเหมือนแปลกๆไป มีผู้หญิงคนหนึ่งถือถ้วยกาแฟเดินผ่านคุณไป เธอสวมกางเกงยีน รองเท้า รองเท้าแตะ และเสื้อสเวตเตอร์ตัวเก่า ซึ่งดูไม่เข้ากันเลย มันเป็นเรื่องแปลกเพราะคุณรู้จักเธอ ซึ่งเธอมักสวมเสื้อผ้าที่มีสไตล์ จากนั้นคุณก็เห็นชายคนหนึ่งในชุดนอนและรองเท้าผ้าใบขึ้นมาบนรถเมล์ที่คุณนั่งอยู่ มีหญิงชราใส่กางเกงสแลกสีเทา เสื้อแจ็คเก็ตสีชมพู และผ้าโพกหัว biker เดินผ่านคุณไป ทุกคนแต่งตัวแปลกๆจนคุณสังเกตได้ แต่ช่างเถอะ ด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณไม่สนใจหรอก คุณหยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วก็หาเคสโทรศัพท์ดีไซน์ใหม่ของคุณ มันดูไม่ทันสมัยสำหรับคุณแล้ว มันเทอะทะ และแทบจะไม่พอดีกับมือของคุณ ไม่ได้เรื่องเลย ให้ตายสิ ดังนั้น คุณจึงโยนมันทิ้งลงถังขยะไปทั้งๆที่คุณเสียเงินห้าร้อยเหรียญในการซื้อมันมา นี่คุณคิดยังไงตอนที่คุณซื้อมันมาเนี่ย ในที่ทำงานคุณสังเกตเห็นว่ากระถางต้นไม้สวยๆถูกย้ายไปแล้ว มันเคยอยู่ข้างหน้าต่างและเข้ากันได้ดีกับการออกแบบภายใน ตอนนี้มันไปอยู่แถวมุมห้องและทำให้มีพื้นที่ว่างใกล้หน้าต่างมากขึ้น โปสเตอร์หนังฉูดฉาดหลายเรื่องก็หายไปเช่นกัน เจ้านายหนุ่มของคุณที่มักแต่งตัวทันสมัยสุดๆ ตอนนี้ก็ดูธรรมดามาก เขาใส่เสื้อสเวตเตอร์สีเทา กางเกงสีเทา และรองเท้าผ้าใบ นั่นเป็นตอนที่คุณตระหนักได้ว่า จริงๆ แล้วมีบางอย่างผิดปกติไป คุณเปิดแล็ปท็อปของตัวเองและตรวจสอบตลาดหุ้น เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หุ้นของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและบริษัทแฟชั่นชั้นนำนั้นตกหมด ด้วยเหตุผลบางอย่าง มีบางสิ่งเกิดขึ้นในสมองของมนุษย์ และตอนนี้เซลล์ประสาทที่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของคุณ ในเรื่องของความเป็นปัจเจกบุคคล และความเป็นตัวของตัวเองก็ไม่ทำงานเหมือนที่เคยเป็นมาสำหรับนักออกแบบที่รับผิดชอบเสื้อผ้า เว็บไซต์ เฟอร์นิเจอร์ รถยนต์ จู่ๆงานของพวกเขาก็ไร้ความหมายขึ้นมาเลยล่ะ ผู้คนทั่วโลกออกไปข้างนอก โดยใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ ในกองผ้าที่ซักแล้ว พวกเขาไม่ต้องเสียเวลาเป็นชาติ และยืนเลือกเสื้อผ้าที่มันใส่แล้วดูดีในวันนั้นๆอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าอีกต่อไป นั่นก็เพราะว่าคุณแค่อยากรู้สึกสบายเท่านั้น ในช่วงหลายเดือนแรกหลังจากการหายไปของแฟชั่น โลกเริ่มทิ้งเสื้อผ้า รองเท้า โปสเตอร์ เครื่องประดับต่างๆ และสิ่งของที่ไม่จำเป็นจำนวนหลายพันตัน คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของเสื้อยืดสิบตัว เดรสสิบห้าชุด และกางเกงแปดตัวอีกต่อไป คุณเก็บเสื้อผ้าที่เรียบง่ายที่สุดไว้สองชุด และทิ้งอย่างอื่นไป แล้วตู้เสื้อผ้าล่ะ เปล่าประโยชน์ คุณสามารถเก็บเสื้อผ้าของคุณไว้บนเก้าอี้ข้างเตียงได้ ทันใดนั้น ตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in ทั้งหมดของคุณก็นะ ใช่แล้ว ไม่มีอะไรในนั้นเลย การจัดแสดงศิลปะร่วมสมัย โรงละครแบบดั้งเดิม และทุกแง่มุมเกี่ยวกับแฟชั่น ก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นที่สนใจของผู้คนอีกต่อไปแล้ว แฟชั่นโชว์ดูเหมือนจะเป็นอะไรแปลกๆเกินกว่าที่ผู้คนจะใช้เวลากับมันในคืนวันศุกร์ ผู้คนจึงหยุดไปดูพวกมัน ทุกคนฐานะดีขึ้นเล็กน้อย ไม่มีใครต้องคอยประหยัดเพื่อซื้อรถราคาแพง สิ่งสำคัญก็คือให้ใช้งานได้แค่นั้นก็พอ ใครก็ตามที่ซื้อรถหรูคันที่สองเพื่ออวดในงานปิกนิกของเจ้านาย พวกเขาทำการขายทิ้งในราคาถูก ผู้ผลิตรถยนต์หยุดทาสีรถไปแล้ว พวกเขาตกแต่งภายในจากสิ่งที่ใช้ได้จริง และทำให้มันเป็นสีเทามาตรฐานจากโรงงาน ฉะนั้นการจดจำตำแหน่งที่คุณจอดรถไว้หลังดูหนังที่ห้างเสร็จเป็นอะไรที่สับสนเลยล่ะ ผู้ผลิตเสื้อผ้าได้สร้างสไตล์ใหม่ๆ อย่างจัมป์สูทลำลองสีเขียวเข้มที่ใส่ได้ทุกโอกาส มีกระเป๋า ฮู้ดแบบถอดได้ และผ้าขนสัตว์ปลอมที่ถอดออกได้เช่นกัน ซึ่งนั่นสามารถทำให้คุณสามารถสวมใส่มันได้ทุกวันตลอดทั้งปี ทุกคนเริ่มดูเหมือนกัน นักกีฬาเลิกเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เสื้อผ้า นักสะสมรองเท้าผ้าใบได้ทิ้งรองเท้ารุ่น Limited Edition หลายร้อยคู่ไป ไม่มีใครนินทาลับหลังเกี่ยวกับคนอื่นอีกต่อไป และมันก็ไม่สำคัญว่าคุณจะรวยหรือจนแล้ว ผู้คนไม่เพียงแต่ดูคล้ายกันมากขึ้นเท่านั้น แต่พวกเขาก็เท่าเทียมกันมากขึ้นด้วย ไม่ต้องมีการกำหนดแล้วว่าใครจะแต่งกายแบบไหน ยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ผู้คนจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ก็ต่อเมื่อเสื้อผ้าเก่าขาด หรือมีบางอย่างพัง ผู้คนประหยัดเงินได้มากมาย และบัญชีธนาคารก็มีเงินมากขึ้น แถมทุกคนก็ยังช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้เป็นจำนวนมาก น้ำหลายพันล้านลิตรถูกใช้ไปกับแฟชั่นทุกๆปี โดยมีการใช้น้ำ หกพันแปดร้อย ลิตรในการผลิตกางเกงยีนหนึ่งคู่ ปุ๋ย ยาฆ่าแมลงสำหรับปลูกฝ้าย สารเคมีในการทำสีย้อม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอดีตไปแล้ว อีกทั้งมนุษยชาติยังใช้น้ำน้อยลง เพราะซักเสื้อผ้าน้อยลงด้วย และนั่นก็ทำให้โลกรู้สึกขอบคุณพวกคุณมาก แฟชั่นไม่ใช่แค่เพียงเสื้อผ้า รถยนต์ และรองเท้าเท่านั้น วิถีชีวิตและความรู้สึกของผู้คนก็เปลี่ยนไปเช่นกัน สมมุติว่าคุณเคยไปร้านกาแฟเก๋ๆทุกวัน จากนั้นก็ซื้อกาแฟ และแวะชมนิทรรศการใหม่ของศิลปินแนวนามธรรม หรือคนอื่นๆที่คุณไม่ชอบภาพวาดเลยด้วยซ้ำ แต่คุณก็ยังไปเพราะใครๆก็พูดว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร คุณต้องการไปเห็นที่นั่นด้วยตัวเอง จากนั้นคุณก็ไปที่โรงเรียนพิลาทิสและโพสต์เกี่ยวกับมันในภายหลัง คุณไม่เคยตระหนักถึงเรื่องนี้เลย แต่ไลฟ์สไตล์บางอย่างของคุณถูกกำหนดโดยแฟชั่น ซึ่งมันมีอิทธิพลต่อคุณมาก และตอนนี้คุณก็มีอิสระมากขึ้นแล้ว เพื่อนของคุณทุกคนพูดถึงหนังเรื่องใหม่ที่ยอดเยี่ยมบ้างหรือเปล่า ปีที่แล้วคุณรีบไปโรงหนังคืนนั้นเลย แต่ตอนนี้คุณก็ไม่ต้องกังวล เพราะหนังประเภทนั้นไม่ได้ดึงดูดคุณแล้ว ในแง่หนึ่ง แฟชั่นสามารถทำลายความเป็นตัวคุณได้ หากคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และแปลกประหลาดโดยธรรมชาติ คุณจะไม่แสดงความเป็นตัวเองผ่านชุดสูทของดีไซเนอร์ แน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนใส่เสื้อผ้าเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ไม่ใช่เพราะคิดว่าตัวเองต้องดูดี แต่เพราะมันใส่สบายและใช้งานได้จริง ความเห็นของคนอื่นก็ไม่ส่งผลต่อคุณอีกต่อไป สัญชาตญาณของคุณแนะนำให้ตัวคุณเองเริ่มที่จะเชื่อใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม วงการเพลงกำลังเปลี่ยนไป ศิลปินไม่ตามกระแสอีกต่อไป มีการคิดค้นแนวเพลงใหม่ทุกสัปดาห์ สตูดิโอเพลงขนาดใหญ่ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แม้ว่าโลกเสมือนจริงกำลังเปลี่ยนแปลงไปจนไม่สามารถจดจำได้ คุณเปิดโซเชียลมีเดียของคุณ และมันก็แตกต่างกันมาก ผู้คนไม่สนใจแฟชั่นอีกต่อไปแล้ว และพวกเขาก็ไม่ได้โพสต์แฮชแท็กและทำ challenge ที่เป็นกระแสต่างๆ อีกต่อไป ผู้คนไม่ได้ใช้เวลาในการถ่ายเซลฟี่ที่สมบูรณ์แบบด้วยพื้นหลังสวยๆ ฟิลเตอร์แน่นๆ และมุมงามๆ ผู้คนเริ่มโพสต์ภาพชีวิตประจำวันของพวกเขา โดยไม่ต้องใช้ Photoshop แล้ว ดูเหมือนว่าอีกไม่นานโซเชียลมีเดียจะถูกใช้เพื่อดำเนินธุรกิจ จากบริษัทที่ขายสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้น คนธรรมดาไม่โพสต์รูปเรียกยอดไลค์อีกต่อไป มันช่างเป็นโลกใหม่ที่แปลกจริง ๆ ไม่มีใครมานอนนอกห้างสรรพสินค้าเพื่อรอซื้อโทรศัพท์รุ่นล่าสุดอีกต่อไปแล้ว ผมหมายถึงเครื่องที่คุณมีก็ค่อนข้างดีอยู่แล้ว อุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งหมดนั้นสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก วิดีโอที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบน YouTube ก็กลายเป็นจำพวกข่าวสาร เคล็ดลับการใช้ชีวิต ทริคที่ใช้ได้จริงในการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆในบ้าน สุขภาพ โภชนาการ อะไรทำนองนั้น บล็อกเกอร์แฟชั่นกำลังสูญเสียผู้ติดตามนับล้านทุกวัน ทุกอย่างก็ดูหรูหราและวิบวับน้อยลง รวมถึงราคาถูกลงด้วย ไม่มีใครทุ่มเงินเพื่อให้วิดีโอล่าสุดของพวกเขามีสไตล์เป็นพิเศษ การอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงเป็นอะไรที่ทุกคนต้องการในตอนนี้ โลกมีเสน่ห์น้อยลงมาก แต่ผู้คนมีทักษะมากขึ้นในทุกสิ่งที่มีประโยชน์ หลังจากผ่านไปไม่กี่รุ่น ผู้คนไม่เพียงสวมเสื้อผ้าและรองเท้าที่เหมือนกัน แต่ยังขับรถแบบเดียวกัน และสร้างบ้านสไตล์เดียวกันด้วย ผู้คนเริ่มคิดและพูดแบบเดียวกันในทุกด้านของชีวิต ทางเลือกต่างๆ นั้นน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมาก และจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นเอกลักษณ์ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้หายไปหมดแล้ว ผู้คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความหมายของความหลากหลายคืออะไร และมันเป็นอะไรที่ง่ายมากในการคาดเดาว่าผู้คนจะแสดงออกแบบไหน สิ่งที่พวกเขากำลังจะพูดคืออะไร ความลึกลับในโลกนั้นแทบจะไม่หลงเหลืออีกต่อไป มนุษยชาติมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติได้จริงทำให้ชีวิตของทุกคนน่าเบื่อมากขึ้น นอกเหนือจากแฟชั่นแล้ว รูปแบบความบันเทิงอื่นๆ ก็หายไปเช่นกัน หนัง เพลง และหนังสือหายไปแล้ว สิ่งที่สำคัญคือทักษะการใช้ชีวิต อาหาร และบ้านของคุณ ชีวิตเรียบง่ายอีกครั้ง ผู้คนเริ่มทำตัวเหมือนเป็นสปีชีส์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงประหนึ่งมด แน่นอนว่าผู้คนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวน้อยลง แต่พวกเขาก็กลับสามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นมาก และเริ่มสร้างโครงการระดับนานาชาติที่น่าทึ่ง อีกไม่นาน ทุกๆ คนบนโลกจะมีไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และมีน้ำใช้ โลกทั้งใบทำงานสามัคคีราวกับอาณาจักรขนาดยักษ์ของมด